สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเครื่องบินบังคับวิทยุทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีทุกคนที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมด้วยนะครับ ช่วงหลังเนี่ยผมไม่ได้มีคลิปเครื่องบินลงเลยคุณผู้ชมเพราะว่างานมันเยอะมากคุณผู้ชมวันนี้ผมอยู่กับพี่บอมนะครับอันนี้คือพี่บอมนะพี่บอมจากช่อง
ครับสวัสดีครับ
นาวา Channel นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับหลังๆเนี่ยคืองานผมมันเยอะจริงๆคุณผู้ชมก็เลยแบบไม่มีเวลาไปทำเครื่องบินเลยแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปสนามอันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคุณผู้ชมนะวันนี้ก็เลยอยากจะมารีวิวงานนะครับก็เป็นงานของพวกเราที่เราทำกันอยู่ประจำนะครับพวกเราก็อยู่กันที่เทศบาลตำบลบ่อทองคุณผู้ชมจังหวัดชลบุรีนะครับเดี๋ยววันนี้กำลังจะไปทำงานกันคุณผู้ชม
ว่าครับ
เดี๋ยวจะให้ดูว่างานแต่ละวันของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับพี่บอม
ครับผม
งานเรามีอะไรบ้างไหนบอกเขาหน่อยดิ
ก็หลักๆแล้วก็คือถ้าไม่มีอะไรก็ต้องนั่ง ตากแอร์
อยู่ในห้อง
อยู่ในห้อง
บ้าบ้า โอเค งานแต่ละวันของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับงานไฟฟ้า
<laughs> ตัดหญ้า
ใช่ส่วนวันนี้เราก็จะไปตัดหญ้ากันคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปทำให้ข้างทางเนี่ยมันเลี่ยมๆเลยใครไปใครมาเนี่ยจะได้มองเห็นรถรถจะได้ไม่ชนกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปขับรถไถกันนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะเป็นคนขับนะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวให้พี่บอมเป็นคน control นะฮะเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไถขับกันเลยคุณผู้ชม ไป
ตัวแรง
เดี๋ยวจะให้ดูรถไถของเราคุณผู้ชม นี่ครับ รถไถคันนี้นะครับก็เป็นรถประจำตำแหน่งของพวกเราอีกคันหนึ่งนะคุณผู้ชมนะของเราก็จะมีทั้งรถกระเช้านะครับแล้วก็รถไถคันนี้นะคันนี้เป็นรถเอ่อ New Holland นะครับ TL หนึ่งร้อย คุณผู้ชมที่เรากำลังจะไปขับกันในวันนี้นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมีเครื่องตัดหญ้านี่ครับ อันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าที่ผมจะเรียกกันว่า Transformer คุณผู้ชม อันนี้อ่านว่าเฟอร์รี่นะครับคุณผู้ชมไม่ใช่เฟอร์รารี่ <laughs> ถ้าเป็นเฟอร์รารี่นี่โคตรไฮโซเลย เดี๋ยวจะให้ดูใบตัดของเขานะครับคุณผู้ชมนี่ให้ดู อันนี้เป็นชุดใบตัดนะถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับนี่ ตรงนี้มันก็จะ อิสระได้คุณผู้ชมมันเหมือนกับว่าเป็นตัวที่ฟาดหญ้านะครับถามว่าอันนี้คมไหมไม่ค่อยคมนะครับแต่ว่าเราจะใช้แรงในการฟาดหญ้าคุณผู้ชม ส่วนของการลับมีดตรงนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะมีทีมงานในการลับมีดของเขาอยู่แล้วนะฮะเรามีหน้าที่ขับอย่างเดียวคุณผู้ชม กระมังอลูมิเนียมคุณผู้ชมเอาไว้ทำอะไรพี่บอม
เก็บมาครับ
เก็บมาครับ
คือเอามาบังแดดก็ยังดีบังแดดก็ยังดีบังแดดก็ยังดี ตัดแล้วเจอครับอันนี้แต่ว่า
เอาไว้ทำอะไร
เก็บไว้ขายครับ
เก็บไว้ขาย เดี๋ยวให้ดูข้างบนนะครับว่ามันมีอะไรที่ว่าเอาไว้ control มั่งคุณผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของการ control ชุดหางตรงนี้นะคุณผู้ชมนะนี่มันจะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชม แต่ละอันเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์อยู่นะว่าแต่ละอันคืออะไรนะครับนี่ครับเราก็แค่โยกตามที่ต้องการได้เลยคุณผู้ชม นี่ครับ ไป
ร้อนครับวันนี้
โคตรร้อนคุณผู้ชม มา
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh!
โอเค
Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing.
เอายัง คุณผู้ชมครับเราจะตัดกันประมาณสองรอบต่อเที่ยวต่อพื้นที่นะครับ เพราะว่าหน้ากว้างของเครื่องตัดเนี่ยมันอยู่ประมาณเมตรครึ่งนะครับเราก็เลยต้องไล่ให้มันได้ประมาณสามเมตรกินลึกเข้าไปจากถนนนะครับก็จะเพิ่มวิวให้กับคนขับขี่นะครับ อันนี้ในบางจุดที่เราตัดไม่ได้คุณผู้ชมเราก็เลยต้อง ใช้ขวานนะครับ สวัสดีครับ <laughs> เดินหน้าเปล่า เดินหน้าเปล่า
เดินเดินเดิน ต้องโดนสีนู้นดิ
ข้างหลังเหรอ โอเคยัง แป๊บนึง โอเคยัง เออขึ้นมา ได้อีกเปล่า ตัวสายไฟนะ พอพอพอ เออ อันนี้กำลังให้พี่บอมเขาดันดินลงไปนะครับเพราะว่ามีชาวบ้านเขาบอกว่าน้ำเนี่ยมันเข้าไปในที่ของเขานะฮะแล้วก็เลยต้องดันดินเข้าไปคุณผู้ชม ตรงนี้ก็เลยจะต้องทำให้มันเป็นรางน้ำนะครับออกมานี่คุณผู้ชม นี่เลยครับภารกิจของกองช่างของเรานะครับทีมเราไม่ได้มีแค่นี้นะคุณผู้ชมนะยังมีอีกหลายๆคนเลยนะครับมีน้องโดมดูแลเรื่องไฟฟ้านะครับมีพี่เอ็กซ์ดูแลเรื่องงานประปาแล้วก็มีหลายๆคนเลยที่คอยเป็นไม้เป็นมือให้กับประชาชนที่นี่นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณผอ.ของพวกเราด้วยนะผอ.เก่งโสพลวัฒนานนท์นะครับเป็นคนจ่ายงานเป็นคนดูแลพวกเราให้พวกเราเนี่ยมีกำลังใจมาดูแลชาวบ้านอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมเนาะมันก็เป็นกำลังใจที่ส่งต่อกันเป็นทอดๆคุณผู้ชมนะครับภารกิจของเราก็ประมาณนี้นะฮะวันนี้ก็เอามาให้ดูแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะว่างานเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างในแต่ละวันนะครับส่วนงานเครื่องบินบังคับวิทยุนะครับไม่ทิ้งแน่นอนคุณผู้ชมแต่ว่าช่วงนี้มันหน้าฝนนะคุณผู้ชมเนาะผมอาจจะไม่ค่อยว่างนะครับยังไงก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับงานเครื่องบินไม่ทิ้งแน่นอนคุณผู้ชมรอผมแป๊บหนึ่งนะครับขอโทษทีครับ เอานั้นไว้ก่อน เอากระมังไว้ก่อน เดี๋ยวฝนตกใส่ เอาไว้ก่อน เสียงไม่มีเลยคุณผู้ชมเป็นไงวันนี้พี่บอมเหนื่อยไหม
โอ้โหสุดยอดครับ
เหนื่อยอยู่แล้วคุณผู้ชมเห็นอย่างนี้นะเหมือนไม่เหนื่อยแต่โคตรเหนื่อยเลยคุณผู้ชมนะครับยังไงก็ เสียงไม่มีละนี่นะงานของเราก็ประมาณนี้นะครับในการรีวิวงานในวันนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามช่องพี่บอมด้วยนะ นาวา Channel คุณผู้ชมเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้นะครับไว้เจอกันใหม่อ่ะพี่บอมบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายครับ
อ่าโอเคฝากติดตามด้วยนะสวัสดีครับสวัสดีครับ